สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมีรีวิวเนอร์เซอรี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนอร์เซอรี่นะคะ ก็จะมีเป็นที่นอนเด็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำเด็กนะคะ มาดูกันว่าถ้าสมมุตินะคะเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เดาเอาไปมั่วๆนะ อ่าก่อนอื่นก็ให้เด็กๆมาเล่นกันก่อนเลยนะคะ พวกเล่นเด้งดึงสไลเดอร์ เล่นของเล่นต่างๆนะคะทุกคน มาพอเด็กมาก็ให้เด็กเล่นก่อนเลย ก็เล่นกันแบบนี้ให้สนุกสนุกเลย มาค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะพาเด็กๆไปกินข้าวนะ พาเด็กๆไปกินข้าว ก็จะพาน้องน้องๆไปกินข้าวกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารเด็กด้วยนะ ก็ให้จัดที่นั่งน้องแต่ละคนนั่ง นั่งตามที่ของตนเองเลย ก็ให้ตะนอนนั่ง ให้ตะนอนนั่งเลย และทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดเตรียมอาหารให้น้องค่ะว่าน้องจะกินอะไร พอเราจัดเตรียมอาหารให้น้องนะคะ ก็ให้น้องกินเป็นที่เรียบร้อยเลย พอให้น้องกินไปที่เรียบร้อยนะ <laughs> ก็ให้น้องกินนมนะคะ น้องจะมีขวดนมอ้าวทำตกพื้นกิน มันไม่ใช่อุนจินะ มันคืออาหารเด็ก หลายคนอาจจะมองว่าเป็นอุนจิ อ่าแล้วก็ให้น้องกินนม อ่า ให้น้องกินนมเลย ประมาณนี้เลย กินนมไป ก็กินนมเลย แล้วก็จะมาใช้ชีวิตแบบบ้าๆบอๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะให้เด็กๆแต่ละคนนอนเลยนะคะ ก็กินข้าวเสร็จก็ให้เด็กๆมานอนนะ อ่า ก็จะมีที่นอนต่างๆอะไรแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ให้เด็กๆนอนได้เลย นอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนอนนะคะ เราก็ต้องเอาพวกที่คาดผมนะคะ แล้วก็หมวกของเด็กออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กนอนได้เลย แล้วก็เอาหมวกไปวางตรงชั้นทีละคนเลย ก็ให้นอนเลย เอาหมวกไปวาง ก็นอนเลยจ้า จึ๊บ แล้วก็นอนได้เลย เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ค่ะ พอเด็กๆนอนหลับนะคะ แล้วก็ต้องไปเฝ้าเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆมีใครร้องไห้ มีใครยังไม่นอนหรือเปล่า อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ขอกินน้ำสักหน่อยเพราะเราหิวน้ำ เพราะเราไม่มีอะไรเล่นไง เพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรทำนะ มีเด็กร้องไห้ มีเด็กร้องไห้แล้วหนึ่ง อ๋อ เด็กต้องการเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กัน อันจะเป็นผ้าอ้อมเด็กนะคะ ก็เปลี่ยนให้น้องเลย ก็เปลี่ยนให้น้องเลยจ้า สามสอง สามสอง หนึ่งก็ไปแล้วแล้วก็เอาเสื้อน้องไปซักนะคะก่อนที่ผู้ปกครองจะมารับน้องนะคะแล้วก็น้องก็ดีใจพอได้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะ ให้น้องก็ให้น้องไปนอนต่อเลยมาดูเด็กคนไหนจะร้องไห้อีกไหม ตอนนั้นยังไม่มีเครื่องซักผ้าเลยตอนนี้มาได้ไงนี่ มา อู้อู มีเด็กร้องไห้อีกแล้วโอ้ my god เด็กเป็นอะไรอ่ะ เด็กเป็นอะไร สงสัยต้องหิวนมแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเอานมให้น้องกันดีกว่าค่ะทุกคน เอานมให้น้องเลยนะ ก็น้องก็ดีใจแล้วแล้วก็น้องก็ให้น้องหลับไปเลย แต่เราก็ไปส่งน้องนอนนะคะถ้าน้องกินนมอิ่มแล้ว ก็ไปส่งน้องนอนเลยพอน้องกินอิ่มแล้วแล้วก็ฝากขวดนมไว้กับเราจ้า แล้วเราก็ขวดนมไปเก็บที่เดิม มาเลย แล้วก็จะมาเฝ้าเด็กๆนะคะว่ามีคนไหนร้องไห้อีกไหม อันนี้นะคะแล้วก็อ๋อ เดี๋ยวนะ เราจะเอาเดี๋ยวนะฉันจะให้เด็กร้องไห้ไม่ใช่ฉันร้องไห้ฉันจะร้องไห้ทำไม เป็นอะไรคะ ฉันเป็นอะไรก่อนเนี่ย แล้วมันก็จะหิวนมนะคะแล้วก็ให้ขวดนมเด็กเออ อ่ะ ขวดนมเด็กแล้วก็เด็กก็อารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดีไม่นอนนะคะทุกคน แล้วก็ไปส่งไปส่งเด็ก ไปนอนไป ไปนอนไป พอไปแล้วค่ะ เอ้า ลืม <laughs> ลืมคืนขวดนมแล้วเราก็รอเด็กนะคะแต่ว่าบางทีเราก็เอาพวกของนะคะแล้วก็เก็บของเล่นเอ่อเก็บพวกแบบดูดฝุ่นทำความสะอาดนะแล้วก็ ตอนนั้นยังไม่มีเลยตอนนี้เสกของมาได้ค่ะก็มาดูดฝุ่นนะคะแล้วก็จะมาถูพื้นทำความสะอาดนะ อันนี้เป็นที่ดูดฝุ่นที่ไม่มีเสียงมั้ง มั้งด้วยนะ ที่ดูดฝุ่นที่ไม่มีเสียงละหนึ่งที่จริงเราไม่แนะนำนะถ้าเป็นชีวิตจริงเพราะว่าบางทีมันมีเสียง อ่าแล้วถูพื้นจ้าเอาน้ำไปเติม แล้วก็จุ๊บจุ๊บแล้วก็ถูได้เลย อ่า ถูได้เลย แล้วเราก็ทำความสะอาดไปค่ะถูพื้นถูพื้นถูพื้น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเก็บก่อนค่ะ เอาไม้ถูพื้นไปเก็บนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยค่ะ อ่า แล้วก็เหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยมาก เราก็ต้องการจะกิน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 น้ำอ้าวทำไมเรายังอยู่ในนี่ทำไมเราไม่กินน้ำแล้วก็ไปพักเหนื่อยก่อนนะคะ เพราะเราทำความสะอาดบ้านเอ้ยทำความสะอาดเนอร์เซอรี่เยอะเกินไปแล้วเราก็มาดื่มน้ำให้หายเหนื่อยนะคะ เราไปปลุกเด็กก่อนค่ะทุกคนไปปลุกเด็ก ไปปลุกเด็กแต่ละคนมาเลยอ่ะ ปลุกไป ปลุกไปจ้า แล้วก็ปลุกเด็กคนอื่นๆด้วย แล้วก็ปลุกเด็กคนนี้ แล้วก็ปลุกเด็กอ่ะ แล้วก็ปลุกเด็กเด็กๆก็ตื่นกันหมดแล้ว เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไป เอาที่คาดผมไปคืนเด็กๆนะคะ แต่เราก็ให้เด็กๆไปนั่งไปพวกเล่น เล่นของเล่นกันก่อนนะคะ ค่อยเอาหมวกมาคืนนะ นะ แต่ว่าเราจะลืมไหมคะทุกคนแล้วว่า แล้วว่าเราน่าจะลืม <laughs> หรือเปล่า เราจะลืมหรือเปล่า เราว่าเราลืมแล้วเนี่ย พอเราอัดคลิปพอเราก็ไม่รู้เราพากไปมั่วๆพากไปมั่วๆ แล้วก็ให้เด็กแต่ละคนเล่นของเล่นนะ บางคนก็จะเล่นของเล่น บางคนจะเล่นสไลเดอร์ บางคนก็จะ เล่นเล่นถึงหรือเปล่าไม่รู้มันเรียกอะไร นี่เขาก็จะมีของเล่นเลย จะเราจะเอาหมวกอ๋อเราจะเอานม เดี๋ยวเราก็เอาขวดนมให้เด็กๆเพื่อหิวนมนะคะ เป็นอาหารว่างแต่ที่จริงก็น่าจะมีขนมด้วยนะตามชีวิตจริง แต่ว่าเราไม่รู้จะเอาขนมอะไรที่เด็กกินได้นะ เพราะเราก็ไม่ได้เอามานะคะทุกคน เพราะเราลืม <laughs> พูดคำว่าลืมก็ได้ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนสี เออเอออันนี้ไม่น่าจะคืนหมวกแล้วนะคะ ทุกคนไม่น่าจะคืนหมวกแล้ว ไม่ต้องคืนแล้วจ้า ติดไว้อยู่นี่แหละ อ่าก็ดูไปเลยนะว่าสภาพเราจะคืนหมวกไหม อ่าก็จะมีเกมต่างๆนะ เกมต่างๆให้เด็กเล่น ก็จะมีประมาณนี้ก็ให้เด็กๆวาดรูปนะคะ บางคนก็วาดรูปดอกไม้ บางคนก็วาดรูปไอติม บางคนก็วาดรูปเชื้อโรคนะ โอเคค่ะ สรุปไม่คืนหมวกนะคะทุกคนเอาหมวกไว้ด้านนี่แหละแต่ฉันใส่เอง แต่ที่จริง แต่ที่จริงก็ควรคืนนะที่เราลืมจริงๆ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย